สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้เรามาที่วัดหลวงตาให้ซื้อ เลขงวดประจำวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกหก งวดที่แล้วเข้าเต็มๆล่าง เก้าหนึ่ง งวดนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ว่าท่านจะให้ซื้อเลขตัวไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามหลวงตาท่านครับ
ประมาณลูก
នោះហើយងត់មុនមនុស្សទីងលឹក
สามศูนย์
នេះងត់ នេះមនុស្សឆើយឆើយហើយឆើយឆើយចាញ់នេះ
นี่จ้าเฮ้ยหนอ
អឺ
เบตุ เสียงดวงโชคลาภโชคลาภโอเคเนาะศิวลีเปรียศิวลี
នោះហើយលំមានរាប់ទេល ក្រិត
โนธรรมดาจะเกวิโลกตัวนี้เอ็ดอ๋อ
លក្រិតផ្លែហើយមានទឹកហើយឡើងទៅទី
ไม่ได้กระตึก
អូ
แกชโมลู นี่เป็นโนเวนปีได้อย่าง
ช่วงนี้ ช่วงนี้រងានោះហា
เบรุยเวียก็ลอกตัวเด็กเตอ
แกก็ก้าว
เด็กตึก โนเลย แต่โอยโยโมโอดัลเพื่อน <laughs> ปีเพื่อนเลย
มัดเคยแทงนากับโดโมโดโม
มา ลงอันนี้โน เก้าเจ็ดสี่ดี
ตอนเล็กลูกตาติด
ศูนย์
นี่สงสัยสามศูนย์นี่
สามศูนย์นี่เองนับไง วันที่สามศูนย์
เออปะเลขนายกเจียคนที่สามสิบ
ช้างชาว งดมูลรวดรับบานลูก
នោះហើយងត់មុនមនុស្សទីងលឹក
สามศูนย์
នេះ ងត់នេះមនុស្សឆើយឆើយហើយឆើយឆើយចាញ់ណែវ៉ា
สิทธิ์โจเรปนี่